So twerk it, bitch.
ค่ะสวัสดีนะคะพบกัน BanBor อีกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดมิ่งเมืองนะคะ หรือว่าศาลหลักเมืองของจังหวัดน่านนั่นเองนะคะ วัดนี้นะคะจะออกแบบคล้ายๆกับวัดร่องขุ่นที่ เชียงรายที่เราไปมานะคะสำหรับวัดนี้นะคะก็จะ ตั้งอยู่ที่ถนนสุริยพงษ์นะคะ เป็นที่ประดิษฐานของศาลหลักเมืองเสาหลักเมืองของจังหวัดน่านนะคะ ประวัติของวัดมิ่งเมืองนะคะ เดิมเป็นวัดสร้างมีเสาหลักเมืองที่เป็นท่อนซุงขนาดใหญ่2คนโอบนะคะ พบที่ซากวิหารในราวปี 2004 นะคะ เจ้าอนันตวริศ ที่แล้วก็ในเสาหลักเมืองเนี่ยเวลาเรามานะคะเขาจะมีเทียนสี่เล่มผ้าผูกสีตามคนเกิดนะคะ อย่างเราเกิดวันพุธกลางวันก็จะเป็นสีเขียวอ่อน ถ้าพุธกลางคืนจะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ อย่างคนเกิดวันอาทิตย์ก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีดอกไม้ให้คนละ1กำนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราผูกนะคะ เราก็จะเอาผ้าสีอันเนี้ยที่ได้มาค่ะ ไปผูกตรงเสาหลักเมืองอันนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการผูกกันนะคะ ว่าทำยังไงไปมาเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องมาจุดธูป จุดเทียนตรงนี้ก่อนนะคะ เทียนสี่เล่มตามที่แจ้งไปนะคะ นี่นะคะ ลมจะค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเทียนอาจจะมีดับบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการผูกกันข้างในนะคะ สำหรับในตัวเมืองนี้นะคะ วัดก็จะอยู่ห่างกันประมาณแบบว่า3โล4โล นิดๆจะอยู่ติดๆกัน เมื่อกี้เราเพิ่งไปวัด 4,000 ต้นมาใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะอยู่ห่างจากวัด 4,000 ต้นไม่มากนะคะ ใครผ่าน มาเมืองน่านนะคะ ก็อยากให้มาแวะที่นี่กันด้วยนะคะ
เขาไม่ได้อันนั้นที่เราสบายเขาไป ไหวมากเลย
หลังจากที่เราวางดอกไม้เสร็จนะคะ เราก็จะมาผูกนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่า
พ่อไปถ่ายตรงนั้นให้แม่หน่อย
ผูกเป็นโบเลยนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ ต้องบอกก่อนว่าข้างในนะคะ การตกแต่งหรือว่าสถาปัตยกรรมของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แบบว่าหรูหรามากแล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบว่า เขาเรียกอะไรอะ คล้ายๆวัดล่องขุ่นนะคะก็คือ ตรงนี้เขาจะทำเป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในโบสถ์กันว่าในโบสถ์เขามีอะไรนะคะ สมมติว่าเราไหว้ศาลหลักเมืองตรงนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะและที่อยู่ด้านหลังเราเมื่อกี้ที่รีวิวไปนะคะเราก็เข้าไปไหว้ พระในโบสถ์ด้านนู้นนะคะ เสร็จจากตรงนี้เสร็จใช่ไหมคะไปไหว้พระในโบสถ์ตรงนู้นนะคะเสร็จแล้วก็มาไหว้หลวงพ่อนะคะพระพุทธสิงห์ชัยมหาลาภมิ่งมงคลแล้วก็ พ่องาทองนะคะลอดท้องช้าง3 ครั้งนะคะแล้วก็กล่าวตามที่ ท่านได้เขียนไว้นะคะแล้วก็สำหรับวัดมิ่งเมืองในเมื่อสักครู่นี้นะคะหรือว่าศาลหลักเมืองนะคะก็ไหว้เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ BanBor ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ นี่นะคะเราเดินออกจากวัดมิ่งเมืองมานิดเดียวนะคะประมาณ20 เมตรได้ก็จะเจอข้าวซอยต้นน้ำข้าวซอยต้นน้ำเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นอีกร้านหนึ่งที่ดังในจังหวัดน่านนะบอกก่อนเลยนะคะมาถึงเขาก็จะมีรับจองคิวนะคะเราก็จองคิวเสร็จนะคะแล้วก็มา เขาจะให้เลือกเมนูนะคะเมนูของเขาเนี่ยอย่างที่บอก ข้าวซอยต้นน้ำเพราะฉะนั้นแล้วข้าวซอยเขาต้องเด็ดข้าวซอยไก่นะคะจะราคา55 บาทจะเป็นราคาธรรมดานะคะข้าวซอยเนื้อจะราคา75 บาทถ้าเนื้อกับไก่รวมกันจะเป็น95 บาทนะคะแล้วก็เกาเหลาซอยไก่ไม่ใส่เส้นทุกชนิดจะ45 บาทนะคะราคาเขาก็จะมีบอกนะว่าอะไรราคาเท่าไหร่นะคะยังไงก็เดี๋ยวเราไปชิมกันว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะ
นี่น้ำตาล
ไป 5บาท
ฉีดเล่นในบ้านนาเขา เนี่ย เอายา
กระเป๋าคิวเขาเท่าไหร่คะเดี๋ยวเราต้องสั่งต่อ แล้วตอนนี้นะคะหลังจากที่เราจองคิวเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็จะได้คิวมานะคะตอนนี้เรานั่งในโซนอีกฝั่งหนึ่งของเขานะคะก็คือนั่ง7คนก็จะเป็นสไตล์แบบนี้เลยเขาจะมีน้ำตาลสดด้วยนะน้ำตาลสดบ้านแพ้วขวดละ15 บาทนะคะน้ำแข็งสามารถตักเองได้เลยนะคะสำหรับอาหารวันนี้นะคะเราก็จะมีข้าวซอยเนื้อข้าวซอยไก่นะคะข้าวหมูแดงเกาเหลาแล้วก็จะมี ก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ไม่เกินสารเด็ก
ได้มาอีกที
ๆ ไม่มี พวกคนไหมอ่ะ เอา600
แล้วก็สำหรับตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ซุ้มลีลาวดีนะคะเรามาช่วงเดือนกรกฎานะคะซึ่งช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยเขาจะมีใบนะคะที่มากกว่าช่วงที่แบบว่านี่นะคะถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวเนี่ย มันอาจจะไม่มี ใบไม้เลยนะคะจะมีแต่ก้านอย่างเดียวเลยเหมือนที่บางคนเขามารีวิวช่วงหน้าหนาวกันแต่เรามาช่วงหน้าฝนมันก็เลยเหมือนแบบมีนี่มากขึ้นนะคะแล้วก็สำหรับตรงนี้นะคะเขาจะมีที่จอดรถให้นะคะไม่ต้องจอดข้างนอกนะเข้าวนเข้ามาจอดข้างในได้เลยนะคะจอดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็จะมีวัดที่เล็กที่สุดด้านนู้นเลยจ้ะจะเป็นวัดที่เล็กที่สุดในโลกนะคะซึ่งจะอยู่ในเขตเดียวกับของต้นลีลาวดีเลยนะคะตอนนี้เราก็อยู่แถวแถววัดภูมินทร์เป็นที่เรียบร้อยนะคะแล้วส่วนข้างหลังนะคะก็คือพิพิธภัณฑ์นะคะที่มี เราสามารถเข้าไปชมได้เสียค่าเข้า20 บาทนะคะถ้า เป็นงาช้างดำนะคะถ้าเกิดยังไงก็ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถเข้าไปชมด้านในพิพิธภัณฑ์ได้แต่ว่าในพิพิธภัณฑ์ตอนนี้เป็นตอนกลางวันเรายังไม่ได้เข้าเดี๋ยวเราจะเอาของเข้าไปเก็บที่โรงแรมแล้วเราค่อยมาที่นี่รอบหนึ่งค่ะก็เดี๋ยวยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ BanBor สำหรับคลิปเล็กๆคลิปน้อยๆของเราในการมาน่านในครั้งนี้นะคะเป็นน่านครั้งแรกของพวกเราเลยนะคะยังไงก็ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ ไม่เป็นไรเขาไม่เจ็บ
ต้องถามว่าอ้วนไหมอ้วนไหมอ้วนไหม
เออ